ขอบสนามท็อป 10 วันนี้ขอเสนอตอน 10 นักเตะฟอร์มดับประจำฤดูกาล 2015 ถึง 2016 อาจมีคำหยาบที่ท่านฟังและระคายหูกระผมขอยกมือไหว้ขออภัยท่านมาณที่นี้ด้วย หากดูและชอบใจชอบใจ ปุ่มไลค์ปุ่มแชร์อยู่ใกล้ๆอย่าลืมเอื้อมมากดให้ขอบสนามหน่อยนะครับ อันดับที่ 10 แจ็คสัน มาร์ติเนสกองหน้าเนื้อหอมคนนี้มันในตลาดการซื้อขายที่ผ่านมา มีทีมยักษ์ใหญ่จ้องกันตาเป็นมันสุดท้ายก็เป็นตาหมีแอตเลติโกมาดริดเป็นทีมที่สามารถปั้นกองหน้าระดับโลกมาอย่างมากมายหลายต่อหลายคน และคิดว่าการย้ายมาของกองหน้าคนนี้จะต้องยิงประตูแบบระเบิดระเบ้ออย่างแน่นอน แต่ปรากฏว่ากองหน้าคนนี้ทำให้แฟนๆต้องผิดหวัง เพราะมาร์ติเนสไม่สามารถสร้างผลงานเป็นชิ้นเป็นอันได้ ลงสนามไป 13 นัดจัดประตูมาแค่เพียง 3 เม็ดเท่านั้น อันดับที่ 9 ในตลาดการซื้อขายปีที่ผ่านมาโรเบโต เฟอร์มิโนกองหน้าชาวบราซิลคนนี้คือตัวที่จุดประกายชาวเดอะคอปว่ากันว่าพี่บ่าวคนนี้จะเป็นคนที่มาแทนกองหน้าตัวความหวังอย่างหลุยส์ ซัวเรสที่จากไปได้อย่างแน่นอน เพราะสถิติการทำประตูตอนอยู่กับฮอฟเฟนไฮม์มันช่างสวยงามยอดเยี่ยมเสียเหลือเกิน แต่พอมาอยู่หงแดงลิเวอร์พูลกลับไม่ได้สร้างผลงานที่น่าประทับใจเลยตลอด 13 นัดที่ผ่านมาเฟอร์มิโนก็ยังหาตะข่ายไม่เจอเลยสักเม็ดเดียว อันดับที่ 8 อาวาโร โมราต้าหนึ่งในผู้เล่นทีมแชมป์เก่าของอิตาลี ซึ่งกองหน้าชาวสเปนผู้นี้เป็นนักเตะที่สามารถสร้างความปั่นป่วนให้กองหลังอีกฝ่ายได้อย่างมากในปีที่แล้ว แต่พอมาถึงปีนี้โมราต้าผู้นี้กลับไม่สามารถเค้นฟอร์มตัวเองให้มันเหมือนปีที่แล้วได้ เพราะยิงไปได้แค่เพียง 3 เม็ดเท่านั้นจากการลงสนาม 15 นัดจนส่งผลทำให้ยูเวนตุสร่วงลงมาอยู่ถึงโซนกลางตารางในตอนนี้ อันดับที่ 7 เนมันยา มาติช นักเตะกองกลางตัวเทพของสิงห์บลูเมื่อปีที่แล้ว และเป็นนักเตะที่เขาว่าคนนี้คือกองกลางที่มีความแข็งแกร่งมากที่สุดของพรีเมียร์ลีกอังกฤษ จนเกมดังๆเกี่ยวกับฟุตบอลต่างต้องอัพค่าพลังของเจ้าตัวแบบก้าวกระโดดกันเลยทีเดียว แต่พอมาส่องกล้องมองฟอร์มของฤดูกาลนี้ความเทพของเจ้าตัวกลับหดหาย มีอยู่หลายต่อหลายครั้งที่แกนั้นเข้าแบบโจ่งแจ้งและทำให้ตัวเองโดนใบเหลืองใบแดงแบบโง่ๆแถมตอนนี้เป็นส่วนสำคัญในบางจังหวะที่ตัวแกนั้นทำให้เชลซีต้องเสียประตูอยู่เสมอเลย อันดับที่ 6 เชส ฟาเบกัสเป็นนักเตะที่มีสถิติการจ่ายและการทำเกมยอดเยี่ยม จนกลายเป็นดีลที่ยอดเยี่ยมกระเทียมทอดสุดๆของเชลซีในปีที่แล้ว แต่พอมาดูฟอร์มปีนี้กลายเป็นตัวพี่กัสเองคือจุดอ่อนในแดนกลางอย่างแท้จริงของเชลซี เพราะน้อยครั้งมากที่พี่แกจะสร้างสรรค์ในแบบที่เขาสามารถทำได้ และด้วยความว่องไวในการทำเกมที่หดหายตายจากไปทำให้เชลซีที่พึ่งยิ่งใหญ่อยู่แท้ๆลงไปนอนแอ่งแมงแมงอยู่ที่อันดับ 16 เฉยเลย อันดับที่ 5 เมมฟิสเดปายนักเตะยอดเยี่ยมที่ยิงกระจายมาจากลีกดัชและได้รับการถ่ายทอดเบอร์ในตำนานของแมนยูอย่างเบอร์ 7 ซึ่งได้รับการคาดหวังว่าจะระเบิดฟอร์มที่ทัพอสูรแดงแต่การเล่นบอลที่เห็นแก่ตัวไม่มีทีมเวิร์กเลยของเดปายทำให้ตอนนี้แฟนแมนยูนั้นส่ายหัวตลอดเวลาที่เห็นชื่อเดปายนั้นลงสนามและยิ่งเดปายมีสถิติที่ว่ากันว่าเป็นคนที่ยิงฟรีคิกที่ดีที่สุดของยุโรปในปีที่แล้วแต่ในปีนี้ฤดูกาลนี้พี่ปายยังไม่ได้ฉายแสงส้นตีนอะไรเหมือนตอนที่อยู่กับทีมเก่าได้เลยสักนิด อันดับที่ 4 ต้องพูดถึงนักเตะทีมชาติอังกฤษในตำแหน่งกองหลังที่สามารถยืนระยะได้นานที่สุดรักษาฟอร์มอย่างสม่ำเสมอมากที่สุดทุกคนคงพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าคนคนนั้นคือจอห์นเทอร์รี่เพราะตลอด 17 ปีกับเชลซีกองหลังที่เชลซีขาดไม่ได้เลยคือกัปตันคนนี้จริงๆแต่จู่ๆมาในซีซั่นนี้คนที่น่าจะเป็นจุดอ่อนในแผงหลังและสร้างภาระให้กับทีมสิงห์บลูนั้นตัวเขาเองมีส่วนอย่างมากด้วยฟอร์มการเล่นที่ไม่เหมือนเดิมเพิ่มเติมคือความแก่จนว่ากันว่านะเทอรี่คนนี้ตอนนี้ได้แปลงร่างเป็นบ่อน้ำมันดีๆคนหนึ่งไปแล้ว อันดับที่ 3 บานิสลาฟ อิวานโนวิกนี่คือแบ็คขวาที่ดีที่สุดคนหนึ่งของพรีเมียร์ลีกอังกฤษในช่วง 5 ปีที่ผ่านมาโดยฟอร์มการเล่นที่นิ่งและการเข้าสกัดแท็กเกิลที่มีประสิทธิภาพอย่างสูงบวกด้วยการทำประตูที่ได้ฉายาว่าเป็นจอมมุงในช่วงเวลาที่สำคัญอย่างสม่ำเสมอแต่พอมาดูซีซั่นนี้หลังจากพี่แกมาเข้าสารรัชดาและโพไซดอนในกรุงเทพบ้านเราและมีรูปถ่ายกับสาวไทยนั้นก็เหมือนโดนดูดวิญญาณเพราะตั้งแต่นั้นมาฟอร์มเก่งพี่แกก็ไม่เคยโผล่มาให้เห็นอีกเลย อันดับที่ 2 เวนรูนี่กองหน้าเพชรฆาตและถือเป็นกองหน้าที่ดีที่สุดของเกาะอังกฤษด้วยฟอร์มการทำประตูถล่มทลายมาตลอดและสามารถทำประตูได้อย่างสม่ำเสมอทุกปีจนถือว่าเป็นปีศาจตัวใหญ่ในคราบนักบอลที่กองหลังฝ่ายตรงข้ามต้องเกรงกลัวแต่พอมาปีนี้ด้วยอายุที่เข้าเลข 3ทำให้พี่หมูถูกมองว่าเป็นตัวภาระของทีมที่แฟนๆแมนยูต่างลงความเห็นกันว่าถึงเวลาอันสมควรแล้วที่จะ drop กัปตันก้อนเนื้อค่าเหนื่อย 300,000 ปอนด์ไปนั่งแช่ตูดข้างสนามและให้โอกาสคนรุ่นใหม่ขึ้นมาแทนบ้าง อันดับที่ 1 ไม่น่าเชื่อว่านักเตะยอดเยี่ยม PFA เมื่อปีที่แล้วอย่างเอเดนอาซาที่มาพร้อมด้วยฟอร์มโคตรเทพที่เป็นกำลังหลักพาทีมเชลซีคว้าแชมป์และประชาชนคนดูบอลต่างฟันธงว่านักเตะคนนี้จะเป็นนักเตะที่ยิ่งใหญ่มาแทนยุคของ MESSI และโรนัลโดอย่างแน่นอนแต่พูดไม่ทันขาดคำมาดูฟอร์มในปีนี้กลายเป็นไม่คงเหลือฟอร์มเดิมๆเลยไม่ว่าการลงสนามแต่ละทีพี่แกไม่สามารถสร้างผลงานเป็นชิ้นเป็นอันอันใดได้และ skill การผ่านผู้เล่นที่ถือเป็น skill หลักของเจ้าตัวก็ไม่สามารถทำอะไรได้เลยในฤดูกาลนี้ และนี่คือขอบสนาม Top 10 คนใดเป็นคนที่ท่านเชียร์บ้างอย่าลืมเม้นไลค์บอกกันไว้ด้วยนะครับสนับสนุนโดยแอปพลิเคชันรายงานผลบอลสดซุปเปอร์สกอร์แอปดีๆที่คู่ควรกับมือถือคุณรออะไรล่ะครับโหลดสิครับแล้วคุณจะติดใจ ขอบสนาม Top 10 ตอนหน้าจะเป็นอะไรโปรดกดไลค์ไว้นะครับผมจัดให้แน่